กูกดชวนไปแล้ว
กดซื้อใหม่ดิ นี่ใช่ไหม
อืม
จอยเกมอ่ะ
เฮ้ยเป็นไดโนเสาร์อ่ะ
มีจระเข้ป่ะ
จระเข้ปะเนี่ยจระเข้อย่างกูเนี่ยไอ้เคใส่แว่นอ่ะเอ้ย
มี
เฮ้ยกูเก้ไพเรตไปก่อน เฮ้ยเอายูนิคอร์นดีกว่าเหี้ย
เอายูนิคอร์นเงี้ย
มันมีจระเข้แล้ว
เอายูนิคอร์นโอเค
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
แก๊งยูนิคอร์นเนี่ยชัดเลยแม่งแก๊งไอ้เคเหี้ยแก๊งกูแก๊งยูนิคอร์นเลยชัด
เอาไอ้เหี้ยมีเข้แฝงตัวมาไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เคข้างเดียวกันเลย ถีบมากไงตัดอีอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแล้วมันยูนิคอร์นเหมือนกันอีกเว้ย
เอ้ยระเบิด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  ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยวิ่งหนีก่อนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยลบไปแล้วอ๋อไอ้เหี้ยยูนิคอร์นปลอมไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ย
กูโดนเลย ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่พวกกู
ลบระเบิดไอ้สัตว์
เชี่ยแม่งโยนกูมาไกลสัตว์เลย
ไอ้มันถือระเบิดมันถือระเบิดมันถือระเบิด
เหี้ยไป
กูล่วงไปเลยสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมันตัวไม่ดูยากไว้สัตว์
มึงก็ดูชื่อเอาดิฮะ อีระเบิด
ไอ้เหี้ย ไอ้ลบแข็งนะเพื่อน
แข็งไอ้สัตว์
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันเลยสัตว์แม่งได้เลย
กูแข็งไว้แล้วเพราะไปลบเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์ไฟดับไปเหี้ย กองไฟมันดับพอดีเว้ย
เฮ้ยเหี้ย
ถีบแม่งไอ้สัตว์
โอ้สัตว์รถโคตรลายเหี้ย
อุ้ยระเบิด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 
เฮ้ย
โอ้ย
ระเบิด
ลบมึงดูอะไรเนี่ยเพื่อน เห็นปะ ที่กูลากหัวมันอยู่
เหี้ยเหี้ยไม้จุ๊บนี่เด็กเหี้ย
กูลากหัวอยู่ให้มึงต่อยมันดิเหี้ยกระต่ายอ่ะ เดี๋ยว
นี่แน่ไอ้สัตว์เอ้ยเอาแม่งให้ล่วงไอ้สัตว์
กูนี่เออเนี่ย ไอ้เหี้ยใบจุ๊บไม่จังไรไป เออ โอ้แข็งเลยกูตาย
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันลากมาแข่งคู่เลยสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงสามตัวเลยสัตว์เหลือกันเนี่ยฮะ
กูตายไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้วเหลือกูตัวเดียวไอ้สัตว์นี่กูจะไปสู้มันยังไงวะเนี่ย นี่แน่ไอ้สัตว์เอ้ย
ปีชีพเพื่อน
เอาเพื่อนกูส่งกล้วยไปช่วยเพื่อน
ยีระเบิดปีชีพ
มึงห้าวอะไรสัตว์พวกมึงห้าวอะไรสัตว์พวกมึงห้าวอะไร พวกมึงห้าวใช่ไหม ไอ้สัตว์เอาไป
วิ่งหนีสัตว์
เฮ้ยมันโดนลมพัดไปแล้ว
ถีบแม่งไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าบอกได้สองตัวนั้นน็อกไปแล้วโอ้ยังมีกองไฟกองเลย
ยัง
<laughs> ไอ้เหี้ยมันดึงกันเองไว้แล้วมึงเห็นว่าไม้จุ๊บไปแต่
เฮ้ยสัตว์เพื่อน
แต่พวกมึงดึงกันเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กวนตีไอ้เหี้ยไม้จุ๊บเนี่ย เรียบร้อยเหี้ย
ถีบแม่งไอ้สัตว์
กวนตีที่ผ่านไปแล้วไม้จุ๊บดึงกันเอง
เฮ้ยไอ้สัตว์ชิบหายแล้วกูไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
ระเบิดไอ้สัตว์
เหี้ยแม่งนอน
ไปเหมือนกัน
ระเบิด
กอดคอกูเลยสัตว์ไอ้เพื่อนกูเหรอมึงอ่ะ
เอ้ยเหี้ยไป
ไอ้เหี้ยตัวแล้วเพื่อนตัวแล้วเพื่อน
ไปเลยสัตว์
ยังอยู่เว้ย
มึงไปเลย
เอ้ยไอ้สัตว์ เอาลงดิมันตื่นไวที่ผายเลย
เอาแล้วเพื่อน
เออเหี้ยเหี้ยเหี้ยระเบิดเหี้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดไอ้พี่ระเบิดเหี้ยระเบิดระเบิด
ไอ้เหี้ยปีนบินแล้ว
เชื่อ
เออ
เอ้ยไม่ไกลกว่ากูเว้ย
เช้าอยู่อ่ะมันไม่ตายหรอก
เพื่อนกูแม่นเลยสัตว์
อุ้ยเหี้ย
หัวลั่นไอ้เหี้ยมีหัวลั่นเลยนะ ไอ้เหี้ยไม่ป่าแบนที่ผาย
บักเขาให้สัตว์เอ้ยไปไปมึงไปไอ้สัตว์เออแข็งไป
เรียบร้อย
เฮ้ยเอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเอาไม้จุ๊บดึงกันเองก้นควายเลย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
เออโดดทิ้งแม่งก่อนเลยจัด อ่ะ
บุ้มไปดิพวกมึง
โอ้ยสัตว์
ไม่เกาะกู
พี่จอเต้มานี่มึงฮะ เอา
มีเกมเอามาให้แล้วมาตีกู กูหยิบลูกระเบิดมา
ไอ้เหี้ยหมาไอ้สัส
กูหยิบลูกระเบิดไอ้เหี้ยเต็มไปแล้วหมดไอ้เหี้ยเต็มไปแล้วหมด
ไอ้เหี้ยกูจะได้โดนถือไอ้เหี้ยปีหน้าบ้านแล้วไอ้เหี้ยกูตายด้วยแต่
ไอ้เหี้ยกูกำลังถูกลูกระเบิดเลยเวน
ไอ้เหี้ยกูโดนถือไอ้เหี้ยปีใบเลยกูโดนระเบิดมาตาย
ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิด
ไอ้ลบดิ้นเรื่องวะ อย่างนี้
ยังไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
นี่แน่ไอ้เหี้ยนี่ห้าวกูมึงเหรอ เอ้ย
ไหนไหนสัตว์
ลากลากลาก
เหี้ยระเบิดระเบิด เหี้ยกูเหลือตัวเดียวแค่วะ อ๋อตกใจนึกกูเหลือตัวเดียว
เดี๋ยวยังเหลือไอ้ลบอ่ะสองสอง
ยังอยู่
ดีนะตอนกลางวันไอ้สัตว์จิบหายแล้ว
ไอ้ลบกดคลิกซ้ายค้างเออลากไป
เฮ้ยเหี้ยมันดิ้นไอ้สัตว์
ไอ้ยี่เคมันได้ไหมแบบไอ้สัตว์เอ้ย มึงโยนกูแค่นี้อย่าโยนไอ้เคสัตว์
เฮ้ยใครไปแล้วตัวนึงวะเนี่ย
ยัง
ยัง
มัน
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นสิ่งที่ลบบิว
จีบพี่แล้วเต็มเลยแต่
ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์
ตื่น
เฮ้ยไหลเข้ากองไฟเดี๋ยวไม่ตาย เดี๋ยวไม่ตายไหลเข้ากองไฟไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูรอเก็บระเบิดอยู่
ไอ้เหี้ยละใครถือระเบิดไอ้สัตว์
ขวาที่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 ขวาลบไอ้เหี้ยที่ขวาออก
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว ไปพวกมึงไงสัตว์
โอ้ยเหี้ยระเบิด
บึ้มไปเยอะ เยอะ ไอ้เคโดนไฟตายหาบแล้ว
อุ้ย
ลุกมันลุกมันเลยสัตว์ลุกมัน
ไอ้เหี้ยมาโยนกูทิ้ง
เหลือลบคนเดียววะวะเฮ้ยลบเหลือคนเดียวเพื่อน
ไอ้ลบเข้ากองไฟไอ้ลบเข้ากองไฟ ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์แข็ง
ใครแข่งก่อนสั่งมันนะมองไม่เห็นด้วยกู
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นไม่ทันว่ะ
พี่เราได้แต่
ได้เว้ย
ไอ้สัตว์เลย
ชู
ไอ้
ชูเคน เออชูเคนกูสัตว์
โอ้ยเหี้ยเหี้ยระเบิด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 
ไอ้เหี้ยไม่มีกระทะแล้วมั้ง เฮ้ยไม่ใช่กระทะหรอเฮ้ยเหี้ยไกลเกิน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 
แข่งตายนะมึง เอาไอ้ลบ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ยังเข้าได้ลบเยอะกู โหมันมีพวกไอ้สัตว์ มีระเบิด
โอ้ยกระเด็น
เหี้ยพวกกันเดินไปแล้ว
เอาไปลงเลย
อุ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย
ไอ้ฟิล์มกระเด็นข้ามกองเลยไอ้สัตว์
เออกูเก็บให้กูเก็บให้รอเช้ามา รอเช้ามา
นี่สัตว์นี่ตีถีบมากไงเหี้ยมาดิเกวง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 ไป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 
เอาไอ้กรอบเอาไว้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าบ้าน
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โหเชี่ยไกลไกลโคตร โอ้ยยังอยู่
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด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 
เหี้ยดิ้นดิ้น ไอ้สัตว์ดิ้น
เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเหยียบกล้วย
เอา โอ้ยเหี้ยกล้วยสัตว์กล้วยใครวะเหี้ย
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
แต่กูหยิบ
เอ อ
มีดไปแทงมาได้ไหมไอ้เหี้ย
เหี้ยกูเข้ากับไฟ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอโดนวะนะ
โอ้ยฟิล์มโดนแล้วไอ้ฟิล์มโดนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้แดกกูลอยจัด
ไฟจะดับ
จีบแม่งไอ้เหี้ย
ไฟจะดับ ไฟจะดับไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูลากไปดูเอ้ยเฮ้ย
เอาออกเอาออก
มากับกูนี่มึงมากับกู ไอ้เหี้ยแม่งกูแข็งแรงเลยแต่ที่แม่งนี่
ยังมีไฟอยู่
ไอ้ระเบิดไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ย
นี่อุ้ยโอ้ยจัด อร่อยนี่แม่ดีนะเช้าไอ้จัด อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยระเบิดสองลูก
เชี่ยแล้ว มึงอยู่ไกลกับกูนะ อุ้ย
นี่แน่แต่
หลบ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 มาหลบมา
กูลากไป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 
เอาออกไกลแล้ว เดี๋ยวกูไปกูไป
กูลากไปไอ้สัส
ไอ้งูเลยพวกมึงไอ้สัตว์
ไอ้ เฮ้ยไม่จากหน่วยพีชีพซะแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูลากกันเองไอ้เหี้ย รู้จักหน่วยพีชีพไหมไอ้สัส
ไอ้เหี้ยตัวไม่มั่วที่หายแล้ว
เฮ้ย
เหี้ยแค่ก่อน
เหี้ยกองกูเหี้ยกู เหี้ยโคตรนัว
โคตรเหี้ยเลยสัตว์
โอ้ 2,500เฮีย EP รอบหนึ่ง
อืม